ได้เอาเงินถวายพระแล้วรู้สึกอิ่มบุญ สรุปว่าเงินที่หายไป คือแม่เอาไปทำบุญ ใช่ แม่ว่าจะบอกหนูลืม เอาไว้วันหลังแม่จะเขียนโน้ตเอาไว้ให้นะ จ้ะแม่
เยอะเอาบ้างให้เรื่องใจร้อนน่ะ ที่หมดเท่าไหร่แล้วที่ไม่มีคนเจ็บ แล้วก็ไอ้เรื่องปืนผาหน้าไม้คุณระวังหน่อยเข้าใจไหม
ก็คนมันโมโหนี่พ่อ พ่อรู้ไหมว่าการพนันทำร้ายชาวบ้านขนาดไหน พอแพ้งานพ่อสูงก็หน้ามืดตามัวลืมทุกอย่าง ฉันก็กลัวว่าแม่จะกลับไปเล่นอีก ฉันไม่อยากกลับไปลำบากจับต้อยเจอกินเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
แม่รู้แล้ว ถ้าผมมีเขาเก็บไปจนตายแล้วใช่ไหมแม่
ก็บอกแล้วไงว่าเลิกเล่นแล้ว
เอาละ แม่ทำบุญแล้วก็ไปทำกับข้าวพวกเรากินหน่อยพ่อหิวแล้ว
พ่อหิวแล้ว
พ่อหิวมาก
พ่อหิวมาก
พ่อหิวมากกว่า
หนูหิวมากกว่า
โอเคชนะไปเลยลูก
ขอบคุณ 1,000 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวไม่ดีเลยพ่อจะกินคนเดียวให้หมดเลย
หนูกินก็ได้
เอายังไงตกลง
มีหน้ากากอนามัยด้วยนะค
หิวไม่หิว
หิว
ะ
เออแค่นั้นแหละ
ใครสนใจหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยจิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างฉัน ข้างซ้ายมือนะคะ
นิมนต์เจ้าค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยพ่ออิ่มแล้วเหรอ พ่ออิ่มแล้ว
ทำพอดี
เดี๋ยวพ่อกินยาเลขหนึ่งนะพ่อจ๋า
นิมนต์เจ้าค่ะ
กินยาเลขหนึ่งนะ
มานะที่น้องกองใส่บาตรนะลูก
อุ้ยพ่อกินข้าวหมดชามแล้ว เก่งจังเลย <laughs> มีกำลังใจเยอะแยะเลย
แม่ครับเดี๋ยวผมกับพ่อจะไปธุระแถวท่าเรือน่าจะกลับมาบ่ายๆแม่จะฝากซื้ออะไรมาบ้าง
อ๋อ ก็เอาพวก กุ้งหอยปูปลาเค็มอะไรพวกเนี้ยจะได้เอามาทำกินกันนะลูก แล้วก็ซื้อมาฝากสำยองแล้วก็น้าแจ่มมาด้วย น่าเสียดายจังเลยจ้ะวันนี้กองต้องอยู่เฝ้าร้านไม่อย่างนั้นจะขอไปเที่ยวที่ท่าเรือด้วย
พี่ต้องไปทำธุระคงไม่มีเวลาพัก
ฝาไว้ ฝา
อยู่ข้างๆเนี่ย เดี๋ยวหยิบให้
หนูกลอง เอาไว้วันหลัง หิวไปทำงานเถอะลูก เราเองมีธุระต้องจัดการไม่ใช่เหรอกอง ใช่ค่ะ กองมีธุระสำคัญต้องจัดการ ฉันไล่นางมันออกจากงาน มีแผนใหม่ทำยังไงหรอ ก็ทำให้มันเสียน้ำใจแล้วก็ลาออก เพราะสนุกไหมลูก ตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ย โยโยโกะ ญี่ปุ่น อร่อยทุกเวลา อยู่เธอคอลลาเจนยิ่งช่วยบำรุงให้เหนือกว่าด้วยอาหารถึง10ชนิดกระชับดูกระจ่างใสขึ้นใน 5 วันใหม่มีเดียซูเปอร์เซนแท้วิตามินซี150 เท่าและสารสกัดโกลเด้นเฟรชส่วนผิวที่อ่อนเยาว์มั่นใจกว่ามีเดีย
วันนี้เทรวมกันเลยไหมเนี่ย เต้าหู้กับไอ้เนี่ยเหลือนิดเดียวเอง
อืม
อ่อนโยน
เอาน้ำมะพร้าวไหม เอาป่ะ
อืม